นมน้องกาแฟเหี่ยหนูแหลล่ม
อะไรนะคะ
หนูแหลล่ม
อะไรคะออย
หนูพ่อเงินค่ะ
อะไรนะคะ
หนูพ่อเงินค่ะ
น้าหนูไปโดนอะไรมาคะ
หนูแหลล่ม
อะไรนะคะ
หนูแหลล่ม
แหลนล่มอยู่ตรงไหนคะ
แหลล่มอยู่ตรงนั้น
เจ็บไหมลูก เจ็บไหมคะ
อะไรคะออย
หนูพ่อเงินค่ะ
อะไรนะคะ
หนูพ่อเงินค่ะ
พ่อที่ไหนคะ
หนูพ่อที่ดินค่ะ
พ่อที่ไหนนะ
พ่อที่ดินค่ะ
พ่อขี้ดินเหรอคะ อ๋อ ค่ะมาค่ะ เก่งมากเลย
เหียนม
อะไรนะคะ
น้องกาแฟเหีย
อะไรนะคะ
นมน้องกาแฟ นมน้องกาแฟเหีย
นมน้องกาแฟเหีย ใครทำเหียคะ
ไม่รู้ค่ะ